มีเป้าหมายใหญ่ อย่าลืมหาสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจระหว่างทางด้วยนะคะ เพราะว่าเป้าหมายใหญ่เนี่ยมันไกลใช่ไหม แล้วต้องใช้เวลาทำอยู่เหมือนกันค่ะ และระหว่างทางเพื่อไม่ให้เราท้อหรือเราหิวโหยทางจิตใจไปก่อนนะคะ หาเรื่องอะไรที่มันดีๆค่ะ เข้ามาหล่อเลี้ยง อย่างเช่นเป้าหมายของเราบอกว่า ฉันจะไปเที่ยวฮาวายให้ได้ ตอนนี้ฉันเก็บเงินอยู่ และระหว่างเก็บเงินนะคะ หาสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจ เช่น อาจจะไปเที่ยวทะเลใกล้ๆนะคะ แล้วก็อินว่าเหมือนกับว่าเราไปฮาวายมาแล้วอย่างเนี้ยนะคะ หรือว่าถ้าไม่งั้นก็หาคลิปนะคลิปวิดีโอที่แบบคนเขาพาเที่ยวทะเล หรือไปเที่ยวฮาวายจริงๆก็ได้ แต่เที่ยวในคลิปไงนะ หาอันนี้ดูไปก่อนนะคะ และอย่าบอกว่า มันไม่เหมือนกัน มันกลิ่นทะเลมันไม่ได้ อย่างง้นอย่างนี้นะคะ คือ เราต้องหัดนะคะ หัดเป็นคนมีความสุขให้ง่ายๆนะคะ อย่าตั้งมาตรฐานความสุขตัวเองไว้สูงเกินไป แบบถ้าฉันไม่ได้สิ่งนั้นฉันจะไม่มีความสุขเลย คือคุณหาอะไรแทนที่ไปก่อน เหมือนหาอะไรรองท้องไปก่อนนั่นแหละจะได้ไม่หิวโหย มันจะได้เป็นพลังให้คุณได้เดินต่อไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่คุณต้องการ ดังนั้นมีความสุขให้ง่ายเข้าไว้ค่ะ แล้วเป้าหมายที่วางไว้น่ะจะมาถึงแบบสบายๆค่ะ